นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัม <noise> พุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปุตตะ伽โมละเพปุตตัง ธนกาโมและเพธนังอัติกาเกายกายายะเทวนังปิยตังสุตตวาอิติปิโสภควายะมะราชาโนทาเวสุวันโนมรนังสุข,ขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะ ชายาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวะหังจะตุสัจจาสพังรักสังเยปิวิงสุนาราสภาตันหังกราทโยพุทธาอัตวีสตินายกาสัพเพปฏิทิตาไมหัง มัทธเกเต,เตมุนิสาราสีเสปฏิธิตโตไมหังพุทธโธธรรมโมทวิโลจเนสังโคปฏิธิตโตไมหังอุเรสัพภคุณาการโรหะทะเยเมอนุรุธโธสารีปุตโตจทะทักิเนโกนทันโย ปิติภาคัสมิโมคันลโนจะวามะเกทักกิเนสวนเนไมหังอาสุงอานันทาราหุโรกัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามสโสตะเกเกสันเตปิติภาคัสมิณสุริโยวะปะพังกาโร นิสินโนสิริสัมปันโนโสพิโตมุนิปุงาโวกุมารกสัสโปเถโรมเหสีจิตตะวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิทาสิคุณาการโรปุญโนอังคุลิมาโรจั อุปาลีนันทศีวลีเถราปัญจอิเมชาตาณลาเตติลกามะมะเสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินะสาวกาเอเตสีติมหาเถราชิตะวันโตชิโนโรสาชลันตาสีละเตเชนะ อังคังเคสุสันทิตาระตนังปุระโตอาสิทัก,กิิเนเมตสุตตะกังทัชักขังปัชชโตอาสิวาเมอังคุลิมารกังขันธโมระปริตัญจอาตานาติยะสุตตะกังอากาเส ชธทนังอาสิเสสาปาการสันทิตาชนาินานานาวระสังยุตตาสัตตปาการะลังกาตาวาตะปิตาทะสัญชาตาพระหิรัตชัตตุปัตถวาอเสสาวินยังยันตุอานันตชินะเตชะสา วะสะโตเมสกิจเจนะสัทธาสัมพุทธปัญชะเรชินะปัญชะระมัจชหิวิหรันตังมหีตะเลสัทธาปะเลนตุมังสัเพเตมหาบุริสาสภาอิเจวะมันโตสุขุตโตสุรโข ชินานุภาเวนะชิตุปัตถวโวธรรม,มานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังขานุภาเวนะชิตันตราโย ο. สัทธรรม,มานุภาวะปะลิโตจรามิชิณปัญชะเรติปุตตากาโมและเพปุตตังธนากาโม ละเพทนังอธิกาเยกายายายาเทวนังปิยตังสุตวาอิติปิโสภควายะมะราชาโนทาเวสุวรรโนมรนังสุขขังอระหังสุขโตนะโมพุทธายะชายาสนากตาพุทธา เชตวามารังสวาหันังจะตุสัจจาสพังรักสังเยปิวิงสุนาราสภาตันหังกราทโยพุทธ,ธาอัตวีสตินายกาสัพเพปฏิทิตาไมหังมัทธเกเตมุนิสารา สีเสปติธิโตไมหังพุทธโธธรรมโมทะวิโลจจเนสังคโคปฏิธิโตไมหังอุเรสัพพะคุณาการโรหะทะเยเมอนุรุธโทสารีปุตโตจะทักิเิเนโกนทันโยปิธิพาคัสมิง โมคัลลโนจะวามะเกทักกิเนสวะเนไมหังอาสุงอานันทาราหุโรกัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามโสตะเกเกสันเตปิติภาคัสมิงสุริโยวะปพังกาโรนิสินโน สิริสัมปัโนโนโสพิตโตมุนิปุงเโวกุมารกัส,สปโปเถโรมเหสีจิตตะวาทโกโ,โสไมหังวัฒเนนิจังปฏิทาสิพุนาการโรปุนโนอังคุลิมาโรจะอุปาลีนันทสศีวลี เถราปัญจะอิเมชาตาณลาเตติลกามะมะเศสส,สีติมหาเถราวิชิตาชินะสาวกาเอเตสีติมหาเถราชิตะวันโตชินโนรสาชะลันตาสีละเตเชนะอังคมังเคสุสันธิตา รัตนังปุระโตอาสิทักิิเนเมตะสุตะกังทัะชักขังปัจช,ชะโตอาสิวาเมอังคุลิมารกังขันธโมระปริตัญจะอาตานาติยะสุตะกังอากาเสชะธนังอาสิเสสาปาการสันทิตา ชินานานาวระสังยุตตาสัตตปาการะลังกาตาวาตปิตาทะสัญชาตาพระหิรัตชัตตุปัทฐวาอาเสสาวินยังยันตุอนันตชินะเตชะสาวัสโตเมสกิจเจนะสัทธา สัมพุทธปัญชเรชินะปัญชะระมัชหิวิหรันตังมหีตะเลสัทาปะเลนตุมังสัพเพเตมหาบุริสาสภาอิเจวะมันโตสุขุตโตสุรโขชินานุภาเวนะชิตุปัตถว ธรรม,มานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังขานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธรมมานุภาวะปลิโตจรามิชินปัญชเรติปุตตกาโมละเพปุตตังธนกาโมละเพทนังอัตถิกาเย กายยายะเทวนังปิยตังสุตตวาอิติปิโสภะวายะมะราชาโนทาเวสุวันโนมรนังสุขังอระหังสุขโตนะโมพุทธายะชายาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหะนัง จะตุสัจจาสพังรักสังเยปิวิงสุนาราสภาตันหังกราทโยพุทธาอัตวีสตินายกาสัพเพปฏิทิตาไมหังมัทธเกเต,เ,ตเตมุนิสาราสีเสปฏิทโตไมหังพุทธโธธรรมโม ทัวิโลจนเนสังคโคปฏิธิตโตไมหังอุเรสัพะคุณาการโรหะทะเยเมอนุรุธโธสารีปุตโตจะทักคิเนโกนทันยโยปิธิพาคัสมิงโมคัลลโนจะวามะเกทักคิเนสวนเนไมหัง อาสุงอานันทราหุโรกัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามสโสตะเกเกสันเตปิติพาคัสมิงสุริโยวะปะพังกาโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสพิโตมุนิปุงขโว กุมารกสัสโปเถโรมเหสีจิตตะวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจจังปฏิทถาสิคุนากาโรโอปุนโนอังคุลิมาโรจะอุปาลีนันทะศีวลีเทราปัญจะอิเมชาตาณนะละเตติละกามะมะ เสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินะสาวกาเอเตสีติมหาเถราชิตะวันโตชิโนรสาชะลันตาสีละเตเชนะอังคมังเคสุสันทิตาระตนังปุระโตอาสิภักกิเน เมตสุตกะกังทชักังปัชโตอาสิวาเมอังคุลิมารกังขันธโมระปริตันจะอาตานาติยะสุตกะกังอากาเสชะทนังอาสิเสสาปาการสันทิตาชินานานาวระสังยุตตา สัตตปาการะลังกาตาวาตะปิดตาทะสัญชาตาพระหิรัตชัตตุปัทถวาอาเสสาวินยังยันตุอนันตชินะเตชะสาวะสะโตเมสกิจเจนะสัทธาสัมพุทธปัญชะเรชินะ ปัญชระมัชหิวิหรันตังมหีตะเลสัธาปะเลนตุมังสัพเพเตมหาบุริสาสภาอิเจวะมันโตสุขุตโตสุรโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโฆ สังขานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธรมมานุภาวะปะลิโตจรามิชินะปัญชเรติปุตตกามโมละเพปุตตังธนกามโมละเพทนังอัติกาเยกายญาย,ายะเทวนัง ปิยตังสุตตวาอิติปิโสภควายะมะราชาโนทาเวสุวันโนมารนังสุขังอระหังสุขโตนะโมพุทธายะชายาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหันังจะตุสัจจาสพังรักสัง เยปิวิงสุนาราสภาตันหังกราทโยพุทธาอัตวีสตินายกาสัพเพปฏิทิตาไมหังมัทเกเต,เ,ตเตมุนิสาราสีเสปฏิทโตไมหังพุทธโธธรรมโมทะวิโลจนเน สังโคปฏิธิโตไมหังอุเรสัพะคุณาการโรหะทะเยเมอนุรุธโธสารีปุตโตจักทักขิเนโกนทันโยปิธิพาคัสมิงโมคัลลโนจักวามะเกทักขิเนสวนเนไมหังอาสุง อานันทราหุโรกัสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามโสตะเกเกสันเตปิติภาคัสมิงสุริโยวะปพังการโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสพิโตมุนิปุงขาโว กุมาระกะสะัสโปเถโรมเหสีจิตตะวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจจังปฏิทถาสิคุณาการโรปุนโนอังคุลิมาโรจะอุปาลีนันทะศีวลีเทราปัญจอิเมชาตาณนะละเตติละกามะมะ เสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินะสาวกาเอเตสีติมหาเถราชิตะวันโตชิโนรสาชะลันตาสีละเตเชนะอังคมังเคสุสันทิตาระตนังปุระโตอาสิพักกิเน เมตตสุตตะกังทชักขังปัจชโตอาสิวาเมอังคุลิมารกังขันธโมระปริตัญจะอาตานาติยะสุตตะกังอากาเสชะทนังอาสิเสสาปาการสันทิตาชินานานาวระสังยุตตา สัตตปาการะลังกตาวาตะปิตาทะสัญชาตาพระหิรัตชัตตุปัตทวะอเสสาวินยังยันตุอานันตชินะเตชะสาวาสะสโตเมสกิจเจนะสัทธาสัมพุทธปัญชะเรชินะ ปัญชาระมัจชหิหิวิหรันตังมหิตะเลสัาปะเลนตุมังสเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวะมันโตสุขุตโตสุรโขชินานุภาเวนะชิตุปัทเโวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโฆ สังขานุภาเวนะชิตันตรายโยสัธรรมานุภาวะปาลิโตจรามิชินะปัญชะเรติอุตตกาโมละเพปุตตังธนกาโมละเพทนังอัตถิกาเยกายญาย,ายะเทวนัง ปิยตังสุตตวาอิติปิโสภควายะมะราชาโนทาเวสุวรรโนโมรนังสุขขังอระหังสุขโตนะโมพุทธ,ธายะชายาสนากตาพุทธ,ธาเชตวามารังสวาหังจะตุสัจจาสพังรักสัง เยปิวิงสุนาราสภาตันหังกราทโยพุทธาอัตวีสตินายกาสัพเพปฏิทิตาไมหังมัทธเกเตมุนิสาราสีเสปฏิทโตไมหังพุทธโธธรรมโมทวิโลจนเน สังโคปฏิธิโตไมหังอุเรสัพภคุณาการโรหะทะเยเมอนุรุธโธสารีปุตโตจัทักคิเนโกนทันโยปิธิพาคัสมิงโมคัลลโนจะวามะเกทักคิเนสะวนเนไมหังอาสุง อานันทราหุโรกัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามสโสตะเกเกสันเตปิติพาคัสมิงสุริโยว,วะปะพังการโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสโพิตโตมุนิปุงขโว ภูมารกัสโปเทโรมเหสีจิตตะวาทโกโสไมหังวะทฒเนนิจจังปฏิทถาสิคุณากาโรโอปุนโนอังคุลิมาโรจะอุปาลีนันทะศีวลีเทราปัญจะอิเมชาตาณละเตติละกามะมะ เสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินะสาวกาเอเตสีติมหาเถราชิตะวันโตชิโนรสาชะลันตาสีละเตเชนะอังคมังเคสุสันธิตาระตนังปุระโตอาสิภักคิเน เมตตสุตตะกังทะชชักขังปัจชโตอาสิวาเมอังคุลิมาระกังขันธโมระปริตันจะอาตานาติยะสุตตะกังอากาเสชะทธนังอาสิเสสาปาการสันทิตาชินานานาวระสังยุตตา สัตตปาการะลังกาตาวาตะปิดตาทะสัญชาตาพระหิรัตชัตตุปัทวาอาเสสาวินยังยันตุอานันตชินะเตชะสาวาสะสโตเมสกิจเจนะสัทธาสัมพุทธปัญชะเรชินะ ปัญชาระมัชหิวิหะรันตังมหีตะเลสัทาปะเลนตุมังสเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวะมันโตสุขุโตสุรัโขชินานุภาเวนะชิตุปัตถวโวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโฆ สังขานุภาเวนะชิตันตราโยสัตรมานุภาวะปาลิโตจรามิชินะปัญชะเรติ